ไม่ถึงการอีกแล้วอะรู้เท่าไม่ถึงการแล้วก็แบบต้องการแค่เหตุผลไม่มีอะไรเลย ได้ยินมาไม่รู้จริงไม่จริงไม่มีหลักฐาน แต่ขอแค่ได้พูดถึงเพื่อให้ engagement ในช่องมันเพิ่มขึ้น
อ่า
ซึ่งตูมเชื่อว่าเด็กสมัยนี้ทำแบบนี้กันเยอะมากก็คือพูดเรื่องไม่จริงหรือตีข่าวมั่วๆมาเพื่อให้คนเข้ามาดูและพูดคุยกันในห้องตัวเอง
อ่ะแล้วพอพูดไปอย่างนี้เราขึ้นไหมกับคำว่ารู้เท่าไม่ถึงการเพื่อจะเอา
เพื่อเอาสติกเกอร์อะไรอย่างเงี้ยครับ
engage
มันขึ้นตอนวันที่เห็นคลิป แต่พอมันมาหน้างานจริงๆอ่ะมันก็อยากจะขึ้นนะ แต่มันก็ ตูมไม่รู้ว่าตูมจะไปเอาอะไรเขาได้มากกว่านั้น นอกจากโอเค คุณรับผิดชอบในคำพูดในเมื่อคุณเรียกว่าตูมโกงเงินคุณ100,000งั้นตูมเรียกคุณคืน100,000ละกัน เอาง่าย ๆ แบบนี้ครับ
แล้วถามเขาไหมว่าเขาได้ยินคำนี้มาจากไหนข้อมูลนี้
ถามเขาเขาก็บอกว่าได้ยินมาจากเพื่อนจากเพื่อนของเพื่อน ซึ่งเพื่อนคนนั้นอยู่ไหน ไม่มีตัวตนไม่สนิทไม่มีไม่คือติดต่ออะไรไม่ได้เลย มันจบไปแล้วอะ
คำตอบที่เหมือนมโนขึ้นมา
คำตอบที่เหมือนมโนขึ้นมาและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เขาเล่าให้ฟังว่าเขาเป็นเรื่องเป็นราวมะตูมจัดปาร์ตี้ อันนี้คือ 2 ปีที่แล้วซึ่งตูมเพิ่งสึกด้วยอ่ะมันเป็นไทม์ไลน์ที่ยิ่งไม่ใช่ไปกันใหญ่อะครับ
อ่ะแล้วพอได้คุยในห้องแล้วประโยคไหนที่ทำให้รู้สึกว่าเราไม่เอาเรื่องเขา
หนูขอโทษ เราก็คนบ้านเดียวกันเขาเป็นคนสุพรรณเหมือนตูม
ซึ่งเอาจริงๆทำไมเราถึงอยากที่จะยกโทษให้อ่ะในเมื่อ
ตูมไม่ได้ยกโทษนะครับตูมได้เงิน แต่ว่าตูมไม่รู้ว่าตูมจะทำจะฟ้องไปถึงขึ้นศาลขึ้นลงขึ้นศาลทำไมเราก็อยากจะให้มันไกล่เกลี่ยให้มันจบ
แต่หมาย
ซึ่งไอ้คดีที่มันแบบหมิ่นประมาททางพรบคอมอะครับมันสามารถจบได้เลยตรงนี้ แล้วตูมไม่ พี่หนูต้องขึ้นศาลทุกปีมันก็ไม่ไหวนะ มันไม่มีสูตรจะใส่แล้วอะมัน
พี่ตูนไม่อยากคอลเลกชัน
แม่สาร แม่สาร
เออมัน
เออเป็นคนละแค่เลย
เพราะว่าพี่ตูนไม่อยากจะเชือดไก่ให้ลิงดูเหรอคะ
โอ้
จริงๆตูมว่าอันเนี้ยมันเหมือนเป็นการยื่นโนติสให้เห็นแล้วว่า ไม่ใช่ใคร จะมาว่าตูมได้นะ ถ้าเกิดตูมเอาจริงอ่ะตูมสามารถทำให้เรื่องจบเรียกร้องแล้วก็ชนะได้เงินคืนมาภายใน 2 วันเหมือนกันนะครับ ถ้าตูมจะทำอ่ะตูมทำได้เหมือนกันครับ
อันนี้เป็นการให้เขาทยอยจ่าย
อันนี้ให้เขาคือเขาขอผ่อนผันเป็นเงินก้อนเขาไม่มีน้องก็ให้ดูว่าน้องเป็นเพียงแค่แอดมินบริษัทเล็ก ๆ ไม่ได้มีเงินเดือนสูงด้วยอะครับเขามาเขายังมาคนเดียวเลยอะคือไม่มีใครมาเลยอะ
ตอนนี้ได้เงินบ้างหรือยังคะ
ยังไม่ได้ครับยังไม่ได้ครับ น่าจะเริ่มจ่ายเดือนหน้าเป็นต้นไปตุมให้เขาให้เวลาเขาหน่อยหนูใจดีปะ
เลยดิ
หนูใจดีแต่ว่ายังไงก็ต้องจ่ายให้ครบครับตุมต้องการ
แบ่งเป็นกี่งวดกี่งวดหรือว่ายังไง
แต่มัน
10 งวดครับ
เหมือนเป็นว่าคนก็จะทำแบบนี้
ครับ
เออเราจะต้องเจอเรื่องแบบนี้ไปเรื่อยๆอ่ะ
ครับจริง ๆ มันไม่ใช่แค่ตูมเจอเรื่องแบบนี้หรอกตูมว่าคนในวงการหลายคนก็เจอเรื่องพวกนี้ แต่เพียงแค่หลายคนมีวิธีการแก้ไขไม่เหมือนกัน แต่ตูมแค่รู้สึกว่าอันเนี้ยมันเป็นเรื่องร้ายแรงมาก เพราะว่าเขาพูดในเรื่องที่ไม่มีข้อมูลความจริงเลย แค่แบบต้องการกระแสเฉยๆอย่างเงี้ยครับตูมเลยต้องเอาผิดเรื่องนี้ แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องอื่น ไม่ชอบตูมเรื่องอื่นน่ะ ไม่ชอบที่ตูมเป็นตุ๊ดไม่ชอบที่ตูมเป็นคนสูง ไม่ชอบที่ตูมมันแก้ไม่ได้อะพี่ อันนั้นมันเป็นแบบตูมไม่ว่ามันคืออคติของคุณไม่เกี่ยวกับเรา เราไม่รับไว้เรื่องของคุณ แต่ไอไม่ชอบตูมเพราะว่าตูมชอบโกงคนอ้าวอันนี้ไม่ได้ มันผิดกฎหมาย
ซึ่งรายนี้เป็นรายแรกที่ตูมจัดการแบบนี้ปะ
อันนี้เป็นรายแรกในชีวิตเลยครับที่ตูมแบบว่าเรียกมาไกล่เกลี่ยและยกมือขอโทษนะสน.ตูมไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลย
แล้วได้ให้เขาไปพูดในช่องเขาไหมว่า
ครับเขาต้องพูดในช่องไลฟ์โพสต์แล้วก็ส่งคลิปมาให้ตูมลง
อะไร
อ่า
ครับผม
ซึ่งเขาทำ
ซึ่งเขาทำเรียบร้อยทันทีหลังจากเกิดเรื่องเหมือนกัน
ซึ่งจะมีกรณี
ทุกวันนี้ตูมยังงงไหมกับเขาทำไปเพื่ออะไรนอกจาก engage หรือว่าเขา
งง
เชื่อก็มาเชื่อ
งงเหมือนกันงงว่าแบบอ๋ออีอย่างวะเราอีกแล้วหรอแล้วเรื่องพวกเนี้ยคนเชื่อเขามากกว่าเราเข้าใจไหมเรื่องฉ้อโกงอ่ะซึ่งตูมไม่เคยพี่เงิน100,000น่ะมันก็โอเคมันจำนวนเยอะแต่ตูมว่าตูมหาได้โดยที่ตูมไม่ต้องโกงใครอะครับถูกป่ะครับมันไม่ใช่เรื่องอยู่แล้วอะ
อ่ะ
พอมันเป็นข่าวไปแล้วแหละ
ซึ่งเรื่องอะไรที่ทำให้รู้สึกว่ามัน sensitive นอกจากฉ้อโกงถ้าสมมุติมีกรณีที่ถ้าคนจะพูดถึงเราแล้วทำให้เรารู้สึกมันแบบ
เรื่องไหนที่เรายอมไม่ได้
อันเนี้ยแม่งไม่ได้อะ
หมายถึงว่าเรื่องไหนบ้าง
ที่ยอมไม่ได้นอกจากฉ้อโกง
ใช่ใช่ที่เราจะยอมไม่ได้บอกเลยว่าอย่าทำอ่ะบอกฝาก
อย่าพูดอย่าทำ
แจ้งให้
บอกไปเลย
อีกนะ
ทราบ
สำหรับตูมอะเรื่องอะไรก็ตามที่ผิดและหมิ่นเหม่ต่อข้อกฎหมาย อย่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามที่ตูมสามารถถูกดำเนินคดีจับกุมได้หรือว่า แต่งเรื่องขึ้นมาเช่นแบบมะตูมโดนปปงบุกยึดทรัพย์150 ล้านอะไรอย่างเงี้ย มันใหญ่มากคือเฮ้ย150 ล้านเรามีถึงเลยเหรออยากมีจังอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมครับมันตูมเลยมองว่าทุกเรื่องอะครับที่เป็นข่าวที่มันแต่งขึ้นมาไม่มีใครในวงการชอบหรอกครับกับการที่ถูกแบบ กุเรื่องขึ้นมาทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงแต่สำหรับตูมเสื่อมเสียชื่อเสียงเพราะอคติไม่เป็นไรหรอกเราไม่สามารถให้คนทั้งประเทศมารักเราได้อันนี้เราเข้าใจแต่ให้มันมีขอบเขตหน่อยเกลียดเราเพราะรูปพรรณสันฐานเพราะ character เพราะนิสัยไม่เป็นไรเราไม่ไปห้ามแต่ไอ้ถ้าเกิดแบบเกลียดเราแล้วมาแต่งเรื่องเพื่อโจมตีเราในข้อกฎหมายที่มันผิดกฎหมายอันนั้นตูมยอมไม่ได้ทุกกรณีครับ
มีคิดไหมครับว่าเงินที่ได้มาจะเอาไปทำอะไร
ทำบุญครับ ทำบุญฮะ
100%
100% ครับตั้งใจอยู่แล้วเหมือนพี่เดือนละหมื่น
เราทำบุญไหมครับ
ทำบุญกับใครกับพี่เลยไหมฮะ
ได้เหรอ
ได้เหรอได้เหรอได้เหรอคนเล็กคน ไปเลย
QR code เลยไหมครับ
เปิด QR code นะ
สงกรานต์กำลังมาถึงแล้วนี่เลย
ครับครับผมมันแต่ตูมเข้าใจว่าพอจบเรื่องนี้ไปมันก็มีเรื่องใหม่มาอย่างแบบมีคลิปมีอะไรของเราเก่าๆหลุดออกมาคนก็ยังด่าเราอยู่มันคนด่าตูมเป็นเรื่องปกติ คนชมอ่ะตูมตกใจเวลาทุกวันนี้ครับแต่ว่าส่วนตัวแล้วใครจะด่าเรายังไงก็แล้วแต่ไม่มีใครรู้จักเราดีเท่าตัวเราและคนรอบตัวเราทุกวันนี้อยู่แล้ว
เคยถามตัวเองไหมว่าทำไมถึง
ถึงเป็นแบบนี้นะ
อะไรก็มะตูม
ทำไมต้องเป็นเราวะ
เคย ก็ตูมน้าหมั่นไส้อ่ะตูมไม่ได้เป็นเอางี้ดีกว่าเคยมีศิลปินท่านหนึ่งในวงการที่เป็นตัวแม่เราเคยนั่งวิเคราะห์กันว่าทำไมตูมถึงโดนด่าทั้งที่เราอยู่ในที่ที่เดียวกันถ่ายรูปด้วยกันแต่ทำไมเป็นตูมโดนคนเดียวนะอะไรอย่างเงี้ยเขาเลยบอกว่าณเอ็นดูตูมไม่มีหมายถึงว่าณความที่คนณเมตตาตูมมันไม่มีเพราะตูมเป็นคนที่ดูแรงดูผู้ดูขอโทษนะครับดูแบบปากจัดมันไม่ได้มีคนที่แบบรู้สึกแบบเฮ้ยนะไม่น่าฟังอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะแล้วพอเขาแจ้งมาอย่างนั้นเรามีไปทำเพิ่มไหม
ไม่ครับ
เติม ของ
ก็ไม่เป็นไรมันพี่มันจะทำให้คนเราแบบมารักเรามันเป็นไปไม่ได้อะมันเป็นไปไม่ได้
แต่จริงๆในช่วงนี้ก็คือตั้งแต่ตูมเคยให้สัมภาษณ์ว่าตูมจะไม่ทำธุรกิจที่เกี่ยวกับอบายมุขหรือกลางคืนแล้วแล้วก็ไปมุ่งทางแบบว่า
ครับ ครับ ครับ
ตอนนี้มันเริ่มเห็นผลอย่างกับสิ่งที่เราลดละเลิกไม่ทำแล้ว
จริงๆมันไม่ใช่แค่ไม่ได้ทำธุรกิจแนวนั้นไลฟ์สไตล์เราก็ไม่ได้ไปแบบนั้นแล้วด้วยไม่ได้ไปเที่ยวยันเช้าเหมือนเมื่อก่อนอะไรเงี้ยครับสิ่งที่มันเห็นผลเลยก็คือสุขภาพหนึ่งสองสังคมใหม่ๆมาอะอย่างพอเราไม่มีเรื่องแบบนั้นอะไม่มีเรื่องอบายมุขอะวันนี้ที่ตูมมาอีเวนต์เนี่ยตูมก็มาเจอเจ้าของงานซึ่งเขาเป็นสาย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเจอมะตูมข้างนอกไปเที่ยวตามผับตามบาร์ไม่ใช่หมายความว่ามึงกลืนน้ำลายไม่ใช่แต่ว่าเรากินเหล้าไม่ได้ให้เหล้ากินเรามาก่อนแล้วครับ
แต่สิ่งที่เราลดละเลิกไปมันส่งผลยังไงกับ ชีวิตดีขึ้นนอกจากมีสังคมใหม่ๆหรืออะไรอย่างนี้มั้ยถ้าพูดถึงเรื่องมูเตลูอะไรอย่างเงี้ย
ใช้คำนี้ดีกว่าครับ อะไรก็ตามที่เป็นอบายมุขอะครับมันบดบังผัสสะทั้งห้าหูตาปากลิ้นกายใจอยู่แล้วพอเราดื่มเหล้าไปอย่างเงี้ยเราไม่ได้สติพูดก็ไม่รู้เรื่องมองก็ไม่ค่อยชัดฟังก็ไม่ค่อยได้ยินเพราะฉะนั้นการที่ลดของพวกนี้ไปไม่เอาตัวไปอยู่กับของพวกนั้นอะมันทำให้เรามีสติเบื้องต้นอยู่แล้วทีนี้ก็เป็นเรื่องของนิสัยและ ข้างในแล้วเราเป็นยังไง
อันนี้นานอย่างที่ตั้งแต่ ถอนหุ้นจากผับอะไรเงี้ย ทั้งหมดทั้งมวลที่
ตอนนี้ก็เข้าปีที่2แล้วครับปีที่2แล้วที่ตูมแบบไม่ได้มีธุรกิจกลางคืนเลยแต่ว่าพูดเพื่อนเปิดธุรกิจกลางคืนใหม่ให้ตูมไปร่วมจอยตูมไปครับตูมไปเพราะว่าตูมเชื่อว่าธุรกิจกลางคืนไม่ได้ผิดไม่มีใครบังคับให้คุณทำผิดศีลอยู่ที่คุณเองว่าใจคุณถือศีลมากน้อยแค่ไหน
มันส่งผลกับธุรกิจเกี่ยวกับงานในเบื้องหลังที่เราทำด้วยไหมครับทำให้แบบการว่าเชื่อถือกับลูกค้าหรือต่างๆอะไรแบบนี้ด้วยไหม
เป็นไปได้นะครับแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าธุรกิจที่ตูมทำโดยเฉพาะการเป็นผู้จัดอย่างตูมทำ Social Warrior Season 1มาครับมันลูกค้าไม่ได้ซื้อเพราะตูมคนเดียวเขาซื้อเพราะมีคุณพิมพ์ซอนย่าเป็นประธานบริษัทด้วยและอีกอย่างหนึ่งเนื้อหารายการตูมมันเป็นคอนเทนต์ของออนไลน์กับ TikTok เนี่ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าเขาไม่ได้ซื้อเพราะว่าเราน่าเชื่อถือหรอกครับเขาซื้อเพราะว่าเขาน่าจะอยากลงทุนกับอะไรแบบนี้ครับผม
เราบวงสรวงยังไงบ้างคะพี่มะตูมแบบเราบวงสรวงจากที่ได้ลองไปแล้ว
ครับ ปีที่แล้วลำล่าสุดคือปีที่แล้วแต่มันเพิ่งมา rerun ในวันนี้
ไวรัล
ใช่
ดีลาน
ใช่ใช่ใช่
มันไวรัล
ไวรัลในวันนี้
ใช่
มันกลายเป็นไวรัลผ่านมา
ฉันไปงาน
รำบวงสรวงอ็ย่างไรเอวหวาน
ก พอทุกคนบอกว่าเป็นพญานาคที่เอวหวาน จริตเจนนี่เบลล่าแต้ว
แล้วเราได้กลับไปวิเคราะห์ไหมว่ามันหวานตามที่เขา
มันหวานจริงไหม
ตูมไม่ได้เคยดูเลยนะเพราะมันเป็นคลิปที่เหมือนคนเขาถ่ายในงาน
เออ
แต่พอวันนี้ได้มาดูเพราะมันไวรัล
วิเคราะห์วิเคราะห์วิเคราะห์แล้ว
สาวมาก
มันหวาน
เหมือนระบำหน้าท้อง คือตูมก็
จะไปที่คุ้มอีกไหมครับ
อะไรนะครับไม่ใช่ครับอันนี้ที่ลานพญาศรีสัตนคราชเลยครับ
จะไปที่คุ้ม เอาเป็นไงพอมาดูอย่างนั้นไปแล้วเราก็ไม่ขัดกับชาวเน็ตที่ชาวเน็ตเขาวิเคราะห์มา
การที่ชาวเน็ตเขาแซวเราว่าอู้ตายแล้วพ่อปู่เห็นเอวหวานแน่อะไรเงี้ยคือตูมไม่ว่าไม่โกรธจริงๆศาสตร์การรำแต่ละคนไม่เหมือนกันและตูมไม่ได้เป็นเด็กการแสดงนาฏศิลป์มาโดยตรงเพราะฉะนั้นเนี่ยตูมรำไม่เก่งหรอกครับตูมยอมรับแต่ตูมรำเพราะตูมศรัทธา แล้วตูมเคยได้ยินมาว่าการรำบวงสรวงต่อเทพเทวดาที่มองไม่เห็นเนี่ยเหมือนเป็นการสื่อสารได้ด้วยระดับหนึ่งดีเหมือนกับการจุดธูปนั่งสมาธิอะครับตูมก็เลยทำตามที่ใจเรานึกถึงพอดี ซึ่งตอนนั้นเราอาจจะคิดว่าเราเป็นแบบเจ้าแม่นาคีอยู่
แอ
คือ
ล
อาจจะเอวออกแต่ว่าส่วนตัวตูมมองแล้วว่าระบำต่อให้เป็นระบำไหว้เทพแขกตูมก็สาวนะ คือทุกคนครับตูมเป็นตุ๊ดนะครับ ตูมไม่รู้ตูมจะมารำแบบเฮ้ยไม่เฮ้ยมันก็ไม่ใช่ไงครับ
จริงๆเราพออย่างนี้เราปีนี้เรามีวางแผนที่จะไปอีกไหม
ตูมไปทุกปีอยู่แล้ว แล้ว
หมายถึงจะรำอีก
ไอเรื่องรำอยู่ที่โอกาส จริง ๆ อยู่ที่ feel ด้วยนะพี่อยู่ที่ feel เรา เพราะว่าอย่างคลิปที่ไวรัลตอนนี้ครับมันเป็นคลิปที่ แต่งตัวแต่งหน้าซ้อมรำภายใน 2 ชั่วโมงก่อนงานเริ่มเลย มันไม่ได้มีการซ้อมอะไรมันอยู่ที่ตูมอยากทำไหมเดี๋ยวพี่โทรเรียกชุดให้ตูมอยากไหมเดี๋ยวเรียกช่างแต่งหน้ามาให้ แล้วเขาก็ฝนตาซะดำเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยยิ่งดูแบบสาวไปมากกว่าเดิม
แสดงว่าถ้าปีนี้จะเกิดขึ้นอีกเราจะเตรียมตัว
คือจริง ๆ ถามว่าเตรียมตัวไหมตูมไปไหว้ตูมไปไหว้ของตูมอยู่แล้วตูมยังย้ำนะครับว่าการรำถวายไม่ผิดถ้ามันไม่ได้เบียดเบียนใครและเราชอบอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสไปตอนไหนได้ตูมก็ไปครับ
จากที่ไปว่ามาแล้วเรตติ้งอะไรดีขึ้นมายอดเยอะ
อุ้ยอันนี้เป็นความเชื่อสู่บุคคล มันไม่ได้อยู่ที่แบบไปไหว้รำถวายพญานาคแล้วชีวิตคุณจะดี ถ้าคุณกลับบ้านมานอนขี้เกียจเฉยๆคุณก็ไม่รวยนะครับ มันก็ต้องมาทำมาหากินด้วยตัวเองอยู่แล้ว แต่ว่าเรียกว่ามันได้เห็นมุมหนึ่งของเราแล้วมันสงบขึ้นมากกว่า โอเค พอเนาะ
โอเคนะคะขอบคุณค่ะ